นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ สิบสี่ แก้ไขใหม่ วูบ กลางดึกคืนหนึ่งจู่ๆก็มีกระแสน้ำวนปรากฏขึ้นเหนือถนนที่มืดมิดของโคโนฮะ พร้อมกับกระแสน้ำวนนั้นหลินหยูก็ปรากฏตัวขึ้นเขาสวมชุดคลุมสีดำที่กลมกลืนไปกับความมืดมิด ใต้หน้ากากสีส้มใหม่เอี่ยมที่มีแถบสีดำอยู่ ในรูทั้งสองของหน้ากากเนตรวงแหวนของเขาเปล่งประกายในความมืด ในที่สุดฉันก็มาถึงที่นี่แล้ว เมื่อมองดูคำว่าอิจิราคุราเมนตรงหน้าเขาหลินหยูก็ถอนหายใจ เขาเปิดม่านแล้วเดินเข้าไป ยินดีต้อนรับ ด้านหลังเคาน์เตอร์และโต๊ะอาหาร บอสอิจิราคุสวมชุดเชฟคอยต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ในเวลานี้ลุงอิจิราคุยังอยู่ในช่วงรุ่งเรือง ไม่มีริ้วรอยแห่งวัยบนใบหน้าข้างๆลุงอิจิราคุลูกสาวของเขาอายาเมะกำลังนอนหลับอย่างสบายในรถเข็นเด็ก ซุปกระดูกหมูชามใหญ่ หลินอยู่นั่งลงที่ที่นั่งขวาสุดจากสามที่นั่งด้านหน้าโต๊ะ คราวนี้เขามาคนเดียวไม่ได้มากับอันธพาลเขาเกรงว่าอันธพาลจะคุยเรื่องอื่นระหว่างกินข้าว ซึ่งจะส่งผลต่อความอยากอาหารของเขา อิจิราคุเทซุปกระดูกหมูลงในชามตักเส้นขึ้นมาด้วยช้อนมีรูเติมต้นหอมซอยขิงแดงและอื่นๆ เพื่อพอสมสีและกลิ่นหอมลงในชามแล้วนำไปให้หลินหยู แขกครับซุปกระดูกหมูของคุณครับ โอ้ กลิ่นหอมลอยเข้าจมูกกระตุ้นต่อมรับรสของเขาหลินหยูอดใจรอไม่ไหวเขาเปิดตะเกียบถอดหน้ากากออกวางไว้ข้างๆ และก้มหัวลงเพื่อกินอาหาร สดซะ เส้นบะหมี่เข้าปากเส้นเหนียวนุ่มน้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อม อร่อยเกินไปดีกว่าราเมงที่ดีที่สุดที่หลินหยูเคยกินมาสิบเท่า พอเขาเริ่มกินเขาก็หยุดไม่ได้ ขณะที่หลินหยูกำลังชิมบะหมี่อย่างอร่อยอร่อย นินจาสองคนก็เปิดม่านและเดินเข้าไปในร้านบะหมี่เคียงข้างกัน บังเอิญว่าเป็นไมกายและคาคาชิ ชายคนนั้นสวมถุงน่องสีเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา และตาซ้ายของคาคาชิมีผ้าปิดตาสีดำ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าปิดตานั้นไม่ใช่เนตรวงแหวนอีกต่อไป แต่เป็นเบ้าตาที่ว่างเปล่า เจ้านายหมูย่างเผ็ดสองชามใหญ่ครับไม่โตกายกระพริบตาโตใต้คิ้วหนาของเขา และฟันของเขาก็เป็นประกายเขาชูสองนิ้วไปที่บอสจิราคุและนั่งลงที่ด้านซ้าย คาคาชินั่งที่เบาะกลางอย่างไม่รีบร้อนและหันศีรษะโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขาเห็นใบหน้าด้านข้างของหลินหยูที่ถูกผมยาวปิดบังไว้ เขาก็เหม่อลอยไปเล็กน้อย สวัสดีนี่หมูสามชั้นรสเข้มข้นของคุณเมื่อลุงจิราคุถือชามบะหมี่สองชามไปให้พวกเขา คาคาชิจึงละสายตาไป ฉันว่าคาคาชิการแข่งขันของเราชนะ ยี่สิบ ครั้งและแพ้ ยี่สิบ ครั้งเนื้อหาขององค์การแข่งขันครั้งนี้คือดูว่าใครสามารถกินราเมงต่อหน้าเขาได้เร็วกว่ากัน กายพูดอย่างกระตือรือร้นเช่นเคย ขอโทษทีตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จริงๆ คาคาชิพูดอย่างไม่กระตือรือร้น เขาเปิดตะเกียบดึงหน้ากากออกและกินอาหารอย่างไม่ใส่ใจ ใครมองคาคาชิด้วยท่าทีซับซ้อน เมื่อครึ่งปีก่อนคาคาชิสูญเสียรินและเนตรวงแหวนของเขาไป และได้รับการช่วยชีวิตกลับโคโนฮะ เขาได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง เขาต้องอยู่ในสถานพยาบาลของโคโนฮะจนกระทั่งได้รับการปลดประจำการอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนที่แล้ว และตั้งแต่นั้นมาเขาก็อยู่ในสภาวะเชิงลบเช่นนี้ ชายคนนั้นหันกลับไปมองเปิดตะเกียบและกินบะหมี่จนหมดในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาก็กินบะหมี่จนหมดและดื่มซุป เขาวางชามลงเช็ดซุปที่มุมปากแล้วมองไปที่คาคาชิอย่างเคร่งขรึม คาคาชิในฐานะคู่แข่งและเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณฉันเคยผ่านช่วงเวลาเดียวกับคุณมาแล้ว เหตุการณ์กับพ่อของฉันไม่โตใด การที่ไม่สามารถฟื้นจากความพ่ายแพ้ได้ถือเป็นการดูหมิ่นผู้ตาย ฉันอยากฝากคุณไว้ไม่เพียงแค่ดวงตาของโอบิโตะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเจตนารมณ์ของเขาด้วย ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาคงไม่อยากเห็นคุณเป็นแบบนี้ ตะเกียบของคาคาชิหยุดชะงักขณะที่เขากล่าวว่า สิ่งที่เธอพูดฉันเข้าใจแต่ฉันไม่สามารถปล่อยมันไปได้ฉันไม่ได้ปกป้องรินดังนั้นฉันจึงไม่สมควรได้รับดวงตาแบบนั้น ฉันคิดว่านี่คงเป็นการลงโทษโอบิโตะสำหรับฉัน ดังนั้นเขาจึงเอามันกลับคืนเขาคงเกลียดฉันถึงแก่นแท้ ชายคนนั้นขมวดคิ้ว คาคาชิคุณไม่ดื้อเกินไปหน่อยเหรอ อาจจะใช่แต่ฉันตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับรากแล้ว คำพูดของคาคาชิช่างน่าตกใจ ปังจู่ๆชายคนนั้นก็ลุกขึ้นและพูดด้วยความไม่เชื่อ ราก คาคาชิคุณจริงจังเหรอ เมื่อเห็นสายตาของเจ้านายกายก็รู้ว่าตัวเองเสียสติไปแล้ว หลังจากขอโทษแล้วเขาก็นั่งลงและกระซิบกับคาคาชิว่านี่เป็นความคิดของท่านรุ่นที่สี่หรือเปล่า คาคาชิกล่าวว่าไม่ใช่มันเป็นความคิดของฉันเองเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วสำนักงานใหญ่ของรากถูกโจมตีโดยนินจาลึกลับและมีสมาชิกหลายคนเสียชีวิตดันโซพูดเกินจริงเรื่องนี้และรายงานไปยังดินแดนแห่งไฟ โดยกล่าวว่าท่านรุ่นที่สี่จงใจปล่อยให้ศัตรูเข้ามาเขย่ารากฐานของโคโนฮะ ไคนั้นขมวดคิ้ว ไดเมียวจะเชื่อเรื่องไร้สาระนี้หรือเปล่า คาคาชิกล่าวว่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันเกรงว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่เมื่อเดือนที่แล้วคิตาซึเกะซึ่งอยู่ใต้การปกครองของท่านรุ่นที่สี่โดยตรงพยายามลอบสังหารไดเมียว ซึ่งทำให้ไดเมียวเกิดความสงสัย เมื่อรวมกับเหตุการณ์นี้สถานการณ์จึงไม่เอื้ออำนวยต่อท่านรุ่นที่สี่เลย คิตาซึเกะ แม้ว่าเขาจะมีพลังดีแต่ดูเหมือนเขาจะไม่กล้าทำแบบนั้น รากเป็นคนทำหรือเปล่า พวกอันบุก็คาดเดาแบบนี้เหมือนกัน พวกเขาจึงส่งคนไปล่าคิตาซึเกะเพื่อหาความจริง แต่ก่อนจะถึงคืนนั้นอันบุที่ถูกส่งไปก็ถูกฆ่าและนั่นก็คือหัวหน้าทีมอันบุนั่นเอง สิ่งนี้ทำให้ความน่าเชื่อถือของท่านรุ่นที่สี่ต้องตกต่ำลงอีกครั้ง และท่านรุ่นที่สามก็ออกมาและรับรองท่านรุ่นที่สี่ แต่เงื่อนไขของรากคือต้องให้สถิตร่างของเก้าหางอยู่ภายใต้การดูแลของเขา และไดเมียวก็ตกลง ชายคนนั้นตอกตะปูเข้าที่หัว ร่างสถิตเป็นไปได้ไหมว่าดันโซต้องการที่จะ คาคาชิพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกใช่แล้วดันโซปรารถนาตำแหน่งโฮคาเงะมานานแล้ว เขาคงอยากจะควบคุมเก้าหางในมือและเขย่าตำแหน่งของท่านรุ่นที่สี่ เรื่องนี้มาถึงจุดนี้แล้วแม้แต่อันบุก็ไม่สามารถเข้าแทรกแซงได้ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือเข้าร่วมกับรากและทำอย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องคุชินะเพื่อที่ท่านรุ่นที่สี่จะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอนาคต ใครเป็นกังวล แต่คาคาชินายรู้ไหมว่าดันโซเป็นคนแบบไหน นายอาจจะต้องเสียชีวิตก็ได้นะ คาคาชิพูดอย่างเด็ดขาด ไม่สำคัญหรอกฉันปกป้องโอบิโตะไม่ได้ฉันปกป้องรินไม่ได้คนอย่างฉันไม่สมควรตายอย่างน้อยฉันก็ต้องแบ่งเบาความกดดันของอาจารย์บ้าง อีกด้านหนึ่งหลินหยูกินบะหมี่เสร็จแล้วจ่ายเงินวางหน้ากากบนใบหน้าของเขาลุกขึ้นและเดินออกไป บนถนนหลินหยูมองดูดวงจันทร์ที่ถูกเมฆดำปกคลุม แม้ว่าเขาจะไม่ได้วางแผนที่จะจับเก้าหางในตอนนี้ แต่ถ้าเก้าหางตกอยู่ในมือของดันโซ มันจะเพิ่มข้อเสียเปรียบมากมายในอนาคต ในบทที่ฉันต้องการให้ตระหนักว่านารูโตะไม่ใช่พระเอกอีกต่อไป อย่างน้อยฉันก็อยากให้เขามีวัยเด็กที่ไร้กังวล และฉันจะไม่ทำผิดซ้ำอีกคุชินะจะเป็นเก้าหางร่างสถิตคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์นินจา บนถนนมีลมพัดแรงอย่างน่ากลัวหลินหยูหันศีรษะและมองไปยังความมืดมิดของหมู่บ้าน ดันโซไปพบเขากันเถอะ
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ